เช็ค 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 บรรยากาศยามเย็นครับผม เช่นเคย จวด ไปไหนมาจ๊ะน้องจ๋า เจ้าหน้าโม อย่าเพิ่งโมโห คนงามพี่ถามไถ่ โมปีหน้าถามว่ามาจากไหน ไปหาใครสามวัยโตรัวระนา ប្រាប់បងអន្តិច នាងបានអុយហូបបាយ บอกหน่อยได้ไหม ได้อะไรทานข้าว ร้อนหรือเย็น ฝันเห็นแต่หน้าสาว ត្រចៀកក្តៅ គិតដល់តែមុខក្រមុំ បងស្រឡាញ់នាង បងស្រឡាញ់ម៉ូយូ รักยอดปลาทู พี่รักมานานโน អានាងស្រឡាញ់បង បងស្រឡាញ់នាងយ៉ាងធំ ស្រឡាញ់ក្រមុំស្រុកក្រៅ รักสาวស្រុកឯង ไปไหนมาจ๊ะน้องจ๋า เจ้าหน้าโม อย่าเพิ่งโมโห คนงามพี่ถามไถ่ โมปีหน้าถามว่ามาจากไหน ไปหาใครสามวัย